On the outside.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่ไตตั้นรถอีแต๋นซิ่งคือเก่าเหมือนเดิมครับ ครับมื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ
Okay.
ครับก็หลังจากที่ห่างหายไปจากจอกเรดาร์โดนเติบแล้วครับพี่น้องครับก็ยากหลายอย่างหลายแนวแล้วครับยากนำความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละครับก็เลยบ่มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับสำหรับความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เฮาก็บ่คาดคิดว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นเนาะในภายภาคหน้าครับครับในเมื่อมันเกิดแล้วก็เกิดแล้วก็เกิดไปก็ให้มันผ่านไปครับพี่น้องครับ
Okay. Okay.
แล้วก็อีกอันนึงที่ผมยากครับก็คือโทรศัพท์ครับพอดีโทรศัพท์มันในใช้งานโดนไปครับ มันเกิดความบ่เสถียรปานใดครับ คือมันประมวลผลมันช้านะครับ พี่น้องครับมันสิเว้าไปแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้ผมบ่มีแนวมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็เลยได้ไปได้อันใหม่มาแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันเครื่องเก่าเนี่ยผมก็ใช้มาโดนแล้วนะครับพี่น้องใช้มา4 ปี 5 ปีแล้วครับก็ถือว่าใช้คุ้มค่าอยู่ครับพี่น้องครับพอดีก็เลยไปเอาอันใหม่มานะครับ มา
Okay.
ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับไอ้คลิปนี้ผมก็ว่าสิมาถ่ายบรรยากาศตรงไร่ตรงนาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มาถ่ายเบิ่งมันสำปะหลังที่ผมได้ปลูกไว้นะครับแล้วนี่ก็อายุ2 เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็ผมก็ว่าสิมาตัดไอ้ท่อนพันธุ์มันมาชำไว้อะครับพี่น้องเพราะว่าผมก็สิเริ่มขุดมันนำนะครับผมเลยว่าสิตัดท่อนพันธุ์มันออกมาไว้ครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้บรรยากาศเนาะครับเนาะว่ามันเป็นจังไดครับ
Okay.
เพราะว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปขุดมันให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วครับก็ขุดแล้วมาหลายแปลงนะครับพี่น้องหลายแปลงอยู่ขุดกับไอ้ทีมงานสายแบกนะครับกับไอ้เสี่ยอ้วนนะครับขุดหลายแปลงอยู่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งก็มันยากคือว่าแหละครับคือผมบอกไปต้นคลิปว่ามันยากหลายอย่างหลายแนวครับก็เลยบ่มีเวลาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพอดีไอ้มื้อนี้มันว่างแหน่ซบกับไอ้อุปกรณ์การถ่ายคลิปมันพร้อมจังซี่ครับผมก็เลยมามีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับก็คลิปนี้ก็สิเว้ายาวจักหน่อยอยู่เด้ครับพี่น้องเพราะว่าก็ไอ้ห่างหายโดนเตือนเนาะครับเนาะก็อยากมีแนวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอยู่ครับหลายอย่างหลายแนวนะครับ แต่ว่าก็ย่านคลิปมันยาวก็ว่าสิถ่ายไปนำเว้าไปนำจังซี่ครับ ครับก็เพื่อป้องกันเสียเวลาเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไอ้บรรยากาศเนาะครับเนาะตรงไร่ตรงนาครับครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผมก็สิให้มาเบิ่งไอ้มันสำปะหลังที่ผมได้ปลูกไว้เนาะครับเนาะก็ต้นบ่ค่อยสูงปานใดหรอกครับพี่น้องครับเพราะว่ามันก็ ปลูกระบบเทวดาครับ ก็ปลูกช่วงประมาณเดือนธันวาครับมันก็บ่มีฝนอาศัยว่ามีแต่ไอ้หมอกตอนเช้าเนาะครับเนาะ ปลูกระบบเทวดาปลูกแบบใดบ่ติครับปลูกระบบเทวดาก็คือปลูก ตามดินฟ้าอากาศธรรมชาติเนี่ยครับผมเอิ้นระบบเทวดาครับ บ่ได้ปลูกระบบน้ำหยดคือเขาเจ้า ปลูกระบบน้ำหยดนี่ปลูกเวลาใดก็ได้ครับขอแต่ว่าให้มีน้ำครับ นี่ครับต้นบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ได้2 เดือนกว่าแล้วเด้อครับนี่ครับ ปลูกน้ำงานหน้าครับพี่น้องครับ ก็มีหญ้าเนี่ยหลายเติบอยู่แล้วครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็แม่นนะครับพี่น้องนี่พุ่นนะ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยปนกันไปครับก็ ปลูกไว้จั่งซั้นล่ะครับดีกว่าปล่อยให้ดินมันว่างเนาะ นี่ครับหนองปลาครับพี่น้องครับ น้ำก็บกไปหลายเติบแล้วล่ะครับ ตอนนั้นนี่เปียเต็มหมดแล้วครับหลาย อันนี้ก็ปลูกข้าวโพดครับพี่น้องครับปลูกข้าวโพดข้างๆมันสำปะหลังเลยครับมันอายุ2 เดือนกว่าๆนี่ครับนี่ข้าวโพดปลูกไว้ครับพี่น้อง นี่ครับอีกหนองหนึ่งครับ นี่ครับ หนองนี่บกน้ำบกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ อู้ไอ้กระชังครับพี่น้องกระชังอัน ไอ้เลี้ยง ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งบ้านเฮาเนี่ยนะครับนี่ครับ สองกระชังกันนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับ มื้อนี้ก็ร่มดีอยู่ครับพี่น้องครับบ่ถือว่าร้อนครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะที่ผมปลูกไว้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมมันสิไปตัดท่อนพันมันเนาะครับเดี๋ยวจังไปรับชมกันครับ เอาละครับวันนี้หลังจากที่ผมตัดลำแล้วนะครับผมก็สิ เอาเชือกฟางนะครับมัดแล้วก็ผมสิเอามา ไว้ในห่มเลยครับเอามาช่ำไว้เอามาสุมไว้ ใต้ห่มเลยนะครับ สุมปานไฟเนาะครับเนาะเอามาชุ่มไว้ครับชุ่มหรือช่ำเนี่ยนะครับ นี่ผมก็ตัดเฉพาะไอ้พันธุ์ซีม R89 เนาะครับเนาะ ผมก็สิเอามาช่ำไว้รอฝนแล้วครับฝนบ่ตกก็บ่ได้ปลูกครับ แต่ว่าระยะเวลาการช่ำนี่ มันก็สิอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าเวลาที่พอเหมาะพอควร ก็คือบ่เกิน2อาทิตย์ครับหรือประมาณ15มื้อครับจะเหมาะที่สุดเลยครับ ถ้าเดือนหนึ่งนี่ ถ้าเดือนหนึ่งผมแนะนำก่อนสิปลูกต้อง แช่น้ำยาเร่งรากเนาะครับเนาะ เพื่อความชัวร์ครับ และก็ให้มันเกิดดีเนาะครับเนาะ15มื้อก็ต้องแช่คือกันครับแช่น้ำยาเร่งรากคือกันครับ เพราะว่ามันสิช่วย ให้มันสำปะหลังเฮานี่เกิดได้ดีครับ มื้อนี้ก็ตัดลำไปบ่หลายครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งนาทีครับนี่ครับ ก็สิเกือบๆไร่แล้วครับพี่น้องครับมาตัดผู้เดียวเนาะครับตัดผู้เดียวมัดผู้เดียวครับมาแล้วมาเก็บไว้ นาทีกับประมาณ7ไร่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับเหลือ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับเนื้อที่ที่มันเหลือครับ คนละพันกันครับผมปลูกหลายพันนะครับปีนี้ ครับก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ครับ ก็หลังจากที่ผมพาชมมัน บรรยากาศไอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ
Okay.
ผมก็ได้ไป ตัด ลำมันสำปะหลังครับเพื่อมาไว้เป็นไอ้ท่อนพันธุ์เนาะครับเนาะ ก็ตัดไปบางส่วนนะครับคือตัดยังบ่หมดครับก็สิ ตัดไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วก็ผมก็สิเอารถมาขุดแล้วก็ เอารถมาขุดแล้วก็สิเอาเก็บไปขายเนาะครับเนาะเอาหัวมันสำปะหลังนี่ไปขาย
Okay.
เดี๋ยวตอนขุดมันสำปะหลังนี่ผมจังสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ครับก็ คลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่าผมก็สิเตรียมตัวไปกินข้าวแล้วครับได้เวลากินข้าวแล้วครับเนาะช่วงเที่ยงพอดีครับ ครับจังใดก็ จังไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นำคือเก่าแล้วครับ ให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องฝากกดติดตามไว้นำหลายๆครับอย่าฟ้าวเบื่อเนาะครับเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ผมมีเวลาผมก็สิทยอยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับทยอยถ่ายไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ